ชีวิตละบ่มีหยังดีมีแต่หนี้สินมาอยู่มายาเด้อนางเด้ออะเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้ออะเด้อ
แต่ว่ายังไม่ถึงกับรุนแรงยังรักษาได้ คือต้องพ่อแม่กับคุณหมอ หรือ หลายๆญาติพี่น้องต้องร่วมมือกันทางที่ดีให้งดมือถืองด 100% เลยยิ่งดีไม่ต้องให้เขาเล่นเลยก็มีทั้งแบบรุนแรงมีทั้งตลกมีทั้งแบบเฮ็ดบ่ดีเนาะพี่น้องปะปนกันเนาะบ่ได้คุณหมอเพิ่นบอกว่าบ่ให้เบิ่งเลยเฮาก็บ่ให้เบิ่งพี่น้องพยายามบ่ให้เบิ่งเลยจะให้หายเร็วกับว่าเมียมันต้องขึ้นอยู่นำผู้ปกครองขึ้นนำหลายสิ่งหลายอย่าง สิ่งแวดล้อมนะพี่น้องที่สำคัญคือมือถือเฮาก็ต้องเอาความหมอเนาะพี่น้องเนาะ
คนหน่อยนี่
โอ้ยเปิดการ์ตูนให้เบิ่งแล้วบ่ได้สนพ่อสนแม่แล้วรู้วิธีแล้วบัดนี้ เวลาพ่อกับแม่กินนะเอาการ์ตูนให้เพิ่นเบิ่ง เรียบร้อย เรียบร้อย นอนเฝ้าการ์ตูนหัวแฮ่ไปเบิ่งแล้วอะเวลาเขาเฮ็ดหยังเขาหกล้มคุกคานหรือเขาแล่นซนหยังเราหัวแสดงว่ารู้เรื่อง นี่นะบ่าวเวทสังเกตเบิ่งลูกนะนึกว่าเขาหัวไปว่าคือจะหัวก็แบบเด็กน้อยก็หัวไปนะ
ฉลาดเนาะ
แท้ๆรู้เรื่องเลยพี่น้อง เวลาหมีแพนด้าเพิ่นแบบแล่นต่ำอีหยังหรือว่าเขาขี่รถต่ำหยังแล้วเพิ่นหัวแสดงว่ารู้เรื่องพี่น้องถ้าว่าบ่คันได้เลย
ลูกเจ้าฉลาดเนาะ
คือกระบอกอหย่างแดงโดดลง
กิน กินผู้เดียวเนี่ย
เดี๋ยว มันจะคือกวนในลูกมันบ่ได้
มันบ่ดี
เอาตางมันนอนมันเล่นไป
เดี๋ยวกินนี่ก่อนกินนี่ก่อน
จะให้หายเร็วกับว่าเมียมันต้องขึ้นอยู่นำผู้ปกครองขึ้นนำหลายสิ่งหลายอย่าง สิ่งแวดล้อมนะพี่น้องที่สำคัญคือมือถือเฮาก็ต้องเอาความหมอเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ใครก็ตามที่ยอมรับว่าตัวเองทำผิด ยินดีในการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง วันนั้นความเจริญจะเกิดขึ้นแก่มึง